คนละบาท2 บาทก็ได้ครับคนละหมื่น20,000ก็ได้ครับ
โอ้ยสัตว์ขอทาย
ทำน้อยได้
วันนี้มึงทำให้ได้ยอดนะรู้เปล่า
โอ้โห
40,000ครับพี่วันหนึ่ง
วันละ40,000
คือต้องทำยอดส่งเขาวันละ40,000
ใช่ครับ ถ้ายอดไม่ถึงผมตัดแขนครับ
โอ้ยสัตว์ขอทานรวยกูอีกทำรายได้วันละ40,000
ให้มากได้บุญมากครับให้น้อยไม่ได้อะไรเลยครับ
เอาขอทานสูบบุหรี่ไหมเอาไปบุหรี่แทนได้ไหม
ก็ได้ครับ
เออเอาไปบุหรี่แทนได้ไหมบุหรี่มวนนึงได้ไหม
ได้ครับพี่ผมกำลัง อยากแซ่บอยู่พอดี
เอากระเป๋าเอาไปบุหรี่สูบละ
ชอบใจเลย ชอบดิ
พี่มีไฟแช็กไหมครับ
โอ้ยสัตว์เอ้ยจะดูก็ลำบากกูแท้แล้วนี่คุณชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรกันเนี่ยครับชื่ออะไรกันเนี่ยแต่ละคน
ผมสายไหมครับพี่ที่ขอทานเมื่อกี้โรตีครับโรตีสายไหม
ขอทานเมื่อกี้โรตีอ๋อโรตีมาคู่กับสายไหม
ใช่ครับ
ครับผมข้าวเหนียวหมูปิ้ง
คนหนึ่งข้าวเหนียวคนหนึ่งหมูปิ้ง
ผมชื่อไซก้าครับ
อ๋อไซก้าและคนเสื้อแดงอ่ะ
บักนินครับบักนิน
หมอสุนินครับหมอสุนิน
อ๋อหมอสุนินโอ้โห
ใช่ครับ
เขาคนหนวดออก
มันเพิ่งเป็นคนหนวดครับมันเพิ่งเป็นคน
ใช่เลยอย่างนี้ใช่เลย
แล้วพี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
ครับผมชื่อเฉินครับชื่อเฉินครับ
พี่เฉิน
ถ้าหากเรานั้นรักกันจริงขอถามเธอหน่อยได้ไหม เธอจะยอมวิ่งหนีตำรวจกับฉันทุกวันหรือเปล่า กัญชาที่ฉันนั้นซ่อนไว้ในกระเป๋าฝากหน่อยได้ไหม
ไม่ได้มีเต็มแล้ว
ไม่เป็นไร ถ้าเรานั้นรักกันจริงใช่ไหมเธอ
กลับมาที่นี่ใหม่ได้ไหมแล้วก็มาแบบมาร้องแบบเต็มเพลงอ่ะเดี๋ยวจะรอฟัง
เขาบอกแขนผมจะไม่ครบครับกลับมา
เดี๋ยวผมจะไปตัด
ไม่ถ้าแขนไม่คมก็เลิกซะสิก็ไปหาแขนใหม่เออ
พูดแบบผู้หญิงเลย
พี่ครับผมอยากใส่สูท
อยากใส่สูท
พี่พอมีสูทขาวๆให้ผมใส่ไหมครับ
เปลี่ยนแล้ว
ผมรักพี่นะครับ
ไม่เอาไว้ปั่น
พี่รังเกียจผม พี่รังเกียจผม
ไม่ได้รังเกียจแต่ ไม่ชอบฟันดาบเว้ย
เดี๋ยวหัวหน้าแก๊งพี่นี่ชื่ออะไรนะคนไหน
นั่นไง
นู่นครับพี่เฉินนู่น
อ๋อเฉินอ๋อคนไม่เกี่ยว
ไอเฉินนั่น
คุยรอดปะเนี่ยพี่เฉินครับ
ว่าไงครับ โรตีสายหมอย
สายไหมครับ
ไหมโอ้ครับ
ผมอยากใส่สูท
อยากใส่สูทแล้วไงอยากใส่สูทแล้วไงคือไม่มีตังค์เช่าสูทหรือว่าอะไร
สูทขาวๆครับ
อยากใส่สูทขาว
ๆผมต้องทำอะไรบ้างครับ
ไปงานแต่งเหรอ
หมอมีอาหารไหมไม่ข้าว
รายได้ดีไหม
หมอ หมอไม่ข้าวป่ะ พี่เฉินไม่ข้าวไหมผมขอหน่อย
ไม่มีเลยใครมีข้าวว่าเลี้ยงข้าวหน่อยไปเดี๋ยวพี่
เลี้ยงข้าวผมหน่อยครับ เลี้ยงข้าวผมหน่อยครับ
เลี้ยงข้าวหน่อยไป
มีใครไม่ข้าวไหมครับ
ไม่มีเลยว่ะสั่งฟู้ดทันไหมสั่งฟู้ดว่าไปผมเลี้ยงไป10 จานทำมาเลยครับเดี๋ยวผมเลี้ยง
เฮ้ย10 จานเดี๋ยวสั่งฟู้ดยังไงผมไม่เคยสั่ง
มีโทรศัพท์อ่ะ
โอ้โหลึกเลยสั่งโทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีกันเหรอเนี่ย
มีผมไม่เคยสั่ง
อ๋อกดไปที่ message
ครับอ๋อแล้วก็ food
ใช่ครับแล้วมันจะมีคำว่า food ป่ะผมแน่
สั่งแล้วครับสั่งแล้วครับ
food แล้วก็กดพิมพ์ลงไปเลยครับ
เอาเงินไปซื้อยาดูดดีกว่า
เฮียแน่วแน่ข้าวก็ไม่แดกดูดยาด้วย อันนี้เมื่อกี้คนสั่งเขาสั่งมา10 จานอะ
10 จานนะครับ
เอาอย่างนี้เชฟมีอีกไหมครับ pork chop มีอีกกี่จานในตัวมีไหม
1 2 4 6ค่ะ
เอามาหมดเลย16เท่าไหร่ครับ
พี่เฉินก็จะเลี้ยงว่ะ
คนก็จะเลี้ยงเรา16เลยอะ
กระเป๋าครับกระเป๋าเท่าไหร่เอ่ย
พี่เลี้ยงผมจนโตได้เลยไหมครับ
บ้านนี่คิดหาคิดเองเลย
ขอรถเขาเลยไหมล่ะฮะ
นั่นมันความคิดมึงไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณครับ
กว่าผมจะได้กินสเต็ก
ไอ้เรามีกี่คนมานี่
ด้วยครับด้วยครับด้วยครับ
เอ้าพี่สายเด้อได้ เดี๋ยวอีกสองคนเดี๋ยวอีกสองคนนี้เดี๋ยวผมเฮ้ยมานี่สองคนนี่ไอ้นินมานิน มีกี่คน1 2 3 4 5 6
ผมว่าอยู่
10 15 หาร 6ได้เท่าไหร่
เอางี้เดี๋ยวผมขอ3 จานพวกคุณคนละ2ใช่ปะ
จบเลย
เอาง่ายง่ายคุณศูนย์พวกผมเลี้ยงกันเอง
ตาอินตนาจะชัดเลยวะ
เอางี้เดี๋ยวผมขอจานเดียวที่เหลือผมไม่เอาแล้วกันจานเดียว
เอ้ยใจเย็นไหมใจเย็นไหม
เอ้ยรถโคตรเท่เลยอ่ะ ขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ยเราเอารถเราไปเก็บก่อนไหม
ต้องเอารถคันนั้นไปเก็บก่อน
เอารถเราไปเก็บก่อน <laughs> รถแม่งยังใหญ่
ไปเจอกันแลนเหลืองไปเจอกันแลนเหลือง
กี่ไงคันนี้ไปปุ๊บแล้วเราไปทั้งคันอะไปจบคุณทั้งคันอะ แล้วตำรวจมันจะจับเราหมดยังไงวะลงแล้ว
ลงไปทีละจุดทีละจุดเดี๋ยวปล่อย
จะเอาจริงดิเดี๋ยวรอดจริงใช่ไหมเนี่ยตำรวจมาเนี่ยไงตำรวจก็มาแม่แล้วรถคันนี้ด้วยอ่ะ <laughs> รอดก็บ้าเลย ได้หนึ่งถุงละ เอาชิบหายละตำรวจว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 ะ ตำรวจวะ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  เว้ย ไปแล้วแดนดิกูไป วิ่ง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 ตำรวจไม่ตามก็ด้วยไม่แค่ตำรวจว่าไล่เขาแล้วก็ไปที่อื่นด้วย <laughs> กูรอด <laughs> มีคนไม่รอดไหมเนี่ยรอดละอันนี้รอดละอันนี้คือรอดละ รอดครับ รอดครับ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 รอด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  รอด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 กี่คน
ไม่รู้กูไม่รับใคร
เพื่อนเหี้ยเลย
ไม่ได้รับไม่ได้
ไม่พี่ไม่รับผมได้ป่ะผมอยู่ผมวิ่งออกมาไกลเลย
ทางที่เรามาอยู่บนเขาพี่อยู่บนเขาทางที่เรามาตอนนี้
เดี๋ยวผมให้ไม่ผมวิ่งมาไกลมากตำรวจไล่ผมคนแรกเว้ยแล้วอยู่ๆไม่ตำรวจแม่งก็วนกลับไปที่อื่นเว้ยผมงงเลยอะไรวะมันจะไล่ใคร
มันมีหลายคนไงมันมีหลายคน
อ๋อฝั่งนั้นมีหลายคนผมว่าคนเดียวไงรอดผมรอดเดี๋ยวจีให้
ส่งโลมาส่งโลมา
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
พี่โดนจับ
พี่โดนจับเหรอ
ถามมึงถาม
ไม่ใครโดนจับบ้าง
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อตอนนี้พี่อยู่กับใครพี่อยู่กับใครสองคนเหรอ
เออมีคนสลบ
โดนแค่2คนปะ
โดนแค่2คนพี่มีคนสลบด้วยไม่รู้ใคร
ทิว
ใช่ใช่
ทิว
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวทะเลทรายใช่ไหมสน
ไม่อยู่นี่สอนอ
เดี๋ยวไปช่วย
สอนอในเมืองโอเคเดี๋ยวไปไล่รับทีละคนพี่ตะกร้าเกมน่าจะเกมกับลุงพี่
สายแปดซิ่งมากเมื่อกี้ สายแปดโคตรซิ่งเลย
เดี๋ยวตอนแรกผมจะวิ่งไปหาพี่ไม่เอาไปเอามาผมวิ่งหนีแม่งเลยผมรู้
ไปรถหายเนาะ
พี่ถ้าคนเราเยอะกว่านี้บอกเลยโอกาสรอดก็เยอะอยู่คนเยอะไง8คนเลย9คน10คน
สายแปดหรือยัง
ความสามารถไอ้ยันหนีไว้ยิ่งหาย สายแปดรถอะไรก็ช่างไม่ใช่รถดีก็ได้
อยู่แล้วกูยังรอเกมทำไมวะ เขามาไล่รถทำไงไอ้สัตว์เข้าใจว่า
ก็ต้องไล่อยู่แล้วพี่รถอ่ะ
ไม่ไล่กูไม่โดนเมื่อกี้เขา
ก็พี่ไม่ลงมาจกไงพี่เขาก็ไม่เห็นคนบนรถ
โจกอีกเฮ้ยโซดาอยู่ใน
ไอ้เหี้ยเนี่ยจกแบบไม่สนใจอะไร คนก็ต้องพัมพัม เฮ้ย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 เอ้า ไอ้ รอดรอดรอด ยานี้ โอ้ยเย็ดแม่ แม่ง
ฮัลโหล
ว่ากำลังไป กำลังไป
รับผมไว้ตรงเนี้ยดูไว้ตีกับตำรวจอ่ะตรงพี่พอดีเลย
อ๋อดูไว้ตีกับตำรวจตรงพี่ไม่เป็นไรพี่ผมได้ปูมาหลายถุงละ
อ้าว
เดี๋ยวเราไปห้าม
เราไปห้ามเฮ้ยโทษครับ
ตีกันทำไมอ่ะมันเจ็บนะ
ใช่แน่นอนมันเจ็บนะ
อย่าตีนะอย่าตีนะ
เหมือนแบบนักมวยต่อยกันแล้วเราบอกว่าอาชีพเดียวกันต่อยกันทำไม นี่ทางขวาทางขวาทางขวานะพี่ตะก้า
อย่าตีกันเด้ออย่าตีกันเด้อ
อย่าตีอย่าตีอย่าตีกันเด้อแล้วข้างหลังพี่ตะก้าข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ใช่ไม่เอา
เอ้ยโลกกูไม่เป็นไรเลยสายแปดเลยสายแปดติดสายแปดติด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เอาทำไมรถกูติดเอ้ยชนให้หน่อยครับชนให้หน่อย
ชนนั่นหน่อยชนหน่อยครับรถติดครับ
ชนหน้าชนหน้าอย่าชนหลังนะหมอ
รถติดรถติดครับ
นั่นแหละสวย
เฮ้ย
ดี
ขอบคุณครับเฮ้ยแล้วเราไม่เอาพี่ตะกร้าให้หมอวะ
เออไม่เขาไล่เคสอยู่หรือเปล่าคนละเคสแล้ว
อ๋อเคสไง
แล้วเขาไม่รับ
เขาอุ้มอยู่
อ๋อเขาไม่รับหรอเขาไม่รับหรอโหแล้วคนตายต่อหน้าไม่รับอ๋อทิ้งแม่งไว้ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้พี่ตะกร้าไม่ต้องไปไหนหรอก ไปงั้นเราไปเถอะเอาไม่ขึ้นไปข้างบนนะพี่ลงมาทำไมอ่ะพี่ลงมาทำไมอ่ะพี่ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมันมองไม่เห็นทางเว้ยฝนตกเว้ยตาไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้อ่ะ
ไป
ยายเข้าวัดอยู่
อ๋อนึกว่าคนอื่นจะเล่นใช่ไหมมุกนี้เลยเอาไว้ก่อนโอเคโอเคไปครับไปก่อนครับไปก่อนแล้วครับ
ไปก่อนไปก่อนครับไปก่อน
10 นาทีเลย10 นาที
ทันอยู่หรอก
โอ้ยลื่น
โอ้ไม่ทันละ มันลื่น
ไม่มีประสบการณ์ได้ขับมาเลยเนี่ยคันเนี้ย
เหมือนว่างเลยนะพี่ชาย
ว่าง
สายแปด
อ๋อเหรอบอก
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอไม่ได้ขับคันนี้พี่อ๋อเหรอแก๊งเขาไม่ได้ขับคันนี้
ไงแม่งูงูไงงูไง
รถมันสะบัดจังวะยางแตกเหรอ
งูงูงู
อ๋องูชอบ
โอ้ยเรือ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 
แบบหนีเนี่ยตำรวจตอนฝนตกกันเนาะอะไรเงี้ยรถเนี่ยขี่
ออกได้เลย
น้ำท่วม
จับเลยครับอะไรเงี้ย
ยังไม่ออกครับยังไม่ออก
ไม่ต้องรีบขับขับช้า
เลี้ยวขวาบ้างทีเนี้ย
เลี้ยวซ้ายก็ได้ไปเลย
ซ้ายซ้ายไปเลนเขียวอ่ะซ้ายขึ้นไปเลนเขียว
ดูดิมันปัดเสียงรถอ่ะดูดิเนี่ย
ว้าระวัง
ไม่นะ
ไม่นะนะสวยโอเค
วิ่งไหม <laughs> วิ่งไหม
<laughs> มันโค้งเยอะมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย ตรง
แม่แล้วฝนตกด้วยนรกเลยอ่ะ